นี่ก็คือระยะเวลาที่ผมทำการลงกิจตัว secret สุด rare จนกว่าจะออกนะครับท่านผู้ชม มันใช้ระยะเวลานานขนาดไหน ก็ลองดูในคลิปวิดีโอทั้งหมดทั้ง แปด อี พี ที่ผมอัดมานี่สิครับ <laughs> มันนานโคตรๆและผมจะเลือกให้ดูนะครับผมไอ้ผมจะเลือกให้ดูนะครับว่าทุกวิดีโอในนี้เนี่ยมันความจำทั้งหมดเท่าไหร่ และทำไมไม่เลื่อนนะครับท่านผู้ชมความจำทั้งหมดของวิดีโอทั้งหมดที่ผมอัดทั้ง แปด อี พี นี้ กว่ากิจจะออกมันนานแค่ไหน ก็ลองคำนวณดูครับมันคำนวณไม่ได้นี่หว่านี่มันความจำปะโถ <laughs> ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบสี่ จิกเลยนะครับผม และนี่คือการเล่นเกม เอ วี ที่โคตรนานมากๆทั้งอาสดและ stream นั่งจนจะตูดเปื่อยกันเลยทีเดียวเฮ้ยแลบลิ้นสีดวงจะแตกอะครับทุกคนนานมากให้ดูตั้งแต่ศูนย์หนึ่งกันเลยดีกว่าครับ ว่าจะตรึงแค่ไหน บอกคำเดียวว่ากว่าจะออกนั้นเราก็ผ่านอะไรกันมาเยอะมากๆใน อี พี นี้กว่าจะออกได้โคตรนานนะครับผม <laughs> เส้นทาง อี พี แรกการลง challenge กิจก็ผ่านไปได้ด้วยดี ด้วยมหาทีม เอฟ ซี ช่วยแบกแบบโคตรเยอะ เออตัวผมไม่ได้โวสักตัวนะและนี่คือการรวมกิกกี้ที่แบบสุดตรงเลื่อนไปปุ๊บโอ้โห จบนี่คือแบบภายในห้านาทีนะแต่ก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับจากการเลื่อนจอดูไปแล้วเนี่ย ก็จบแบบเร็วมากๆถ้าผมไม่เลื่อนจอดูแบบนี้นะครับคลิปนี้อาจจะจบภายในแปดชั่วโมงข้างหน้าก็ได้นะครับท่านผู้ชม <laughs> ถ้าใครดูคลิปวิดีโอนี้อยู่แล้วไม่จิ้มนิ้วไปที่ปุ่มไลค์แล้วแล้วก็ คุณจะติดคำสาปตัว secret ไม่ออกแบบผมยังไงล่ะครับ <laughs> กดไลค์แล้วก็ขอให้ออกนะครับทุกคน
สนับสนุนโดยบิวปากรช็อปกับการซื้อขายตัวละคร Toilet Tower Defense แถมมี gem ขายด้วยนะจ๊ะ ไม่ธรรมดา และตัวละครใหม่ก็มาแบบสดๆ เต็มไปหมดแล้วล่ะครับตอนนี้ เฮ้ย Titan Pencil Woman ว่ะ ตัวที่เราหมายปองก็อยู่ในนี้ด้วยเช่นกันครับ บอกคำเดียวว่า ตรึงจะจัดเลื่อนลงไปดูแล้วเนี่ย ก็จะมีราคาตัวบางตัวที่ลดลงไปด้วย ตามเวลานั่นเองนะครับผม <laughs> ตัวไหนมันแลมันก็เพิ่มขึ้น ตัวไหนมันเพิ่มขึ้นมันก็ลดลงอะครับ ตึง เอฟ เค สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง พี ซี และมือถือ ไม่เปลืองค่าเน็ต ไม่เปลืองค่าไฟ ไม่เปลืองความจำเครื่อง ตั้ง เอ เอฟ เค ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลย เล่นเกมอื่น และกลับมาดูฟาร์มก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม เอ เอฟ เค ฟินๆกันไปเลย ยู จี Phone อย่าลืมใส่โค้ดเชิญชวนใต้ล่างคลิปเพื่อรับส่วนลดพิเศษ
อี พี ที่สองผมได้ทำการเปิดโปรขึ้นมานะครับผม โปรแต่ไม่ใช่โปรแฮกเกมนะเว้ย มันคือโปรมาโครที่จะทำให้คุณนั้นเล่นได้ง่ายขึ้น แต่ตัวละครผมเนี่ยไม่อีโวเลยสักตัวเดียว <laughs> ไม่อีโวแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะเหรอ แตกสิครับ เออ บ้านแตกครับผม ผมก็เลยทำการลองใช้มาโคแล้วก็วางตาม step ไปเรื่อยๆแบบนี้ แต่ว่า มันก็ผ่านอยู่นะ แต่หลังๆนี่คือแบบแทบขิดในการตั้งมาโคแต่ละครั้ง ผมก็ต้องตั้งเองกับมือทั้งหมดในการวางเรียงแต่ละตัว มันก็ไม่ออกนะเอาจริง ใช้เวลาไปทั้งหมด เยอะกว่าเดิมเป็นเวลาเนี่ยเก้านาทีกันเลยทีเดียวครับ นานมาก และผมก็ใช้มาโคแบบนี้ไปเรื่อยๆ เรื่อยจริงๆ และหลังๆเนี่ยแทบจะไม่แตกนะครับผม หมายถึงว่า เมื่อบ้านเนี่ยแหละ ช่วงหลังๆนะครับ เราจะเห็นความผิดพลาดของมาโคครับผม เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะตีรูปปั้นทั้งหมดได้นะครับผม เพราะรูปปั้นเนี่ยมันสุ่มเกิดแต่ละที่ยังไงล่ะครับ <laughs> สุดท้ายบ้านก็แตกภายใน สิบสอง นาทีครับผม โอ้โห เสียเวลาแบบไม่ได้ของรางวัล เจ็บจี๊ดทีที่สามนะครับ ผมก็เริ่มมาหาของอีโวก่อน เพราะตัวละครของผมมันกีกี้เกินไป ใช่แล้วครับ ตัวละครของผมต้องโหดกว่านี้ เราถึงจะผ่านได้ง่ายขึ้น ผมก็เลยมาไล่ฟาร์มอุปกรณ์ที่จะอีโวทั้งชงทั้งตัวละครสายรุ้งที่ผมสุ่มมาได้ <laughs> ผมจะอีโวแม่งให้หมดทุกตัวจริง แต่ว่าอุปกรณ์ที่ผมจะอีโวมันคงยังไม่พอนะครับ ผมก็ขอซองจินวูไปก่อนละกัน ตัวมันตึงอะครับน้อง ตัวแบกเดอะแบกของเกม แล้วก็มานั่งฟาร์มโรงหาชิ้นส่วนอีโวแบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะครบวัตถุดิบในการอีโวซองจินวูตัวนี้ครับผม แต่ว่าไอ้พวกวัตถุดิบอีโวเนี่ยมันลงง่ายมากๆ แต่ทำไมกิจมันลงยากล่ะครับพี่ โอ้โห ถ้ากิจง่ายๆเนี่ยมันน่าจะระเบิดกิจกันบานเบิกกันแล้วล่ะครับผมอาจจะไม่แล <laughs> แต่ตอนนี้ก็แลเกิน ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ยากจะจัด และขั้นตอนแรกที่เราจะทำการผ่านด่านกิจนี้ไปได้ได้ไปไปทุย และขั้นตอนแรกนะครับที่เราจะผ่านด่านกิจเนี้ยไปแบบง่ายๆนะครับผมเราต้องใช้ตัวละครใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าตัวละครกีกี้ที่เราใช้อยู่ในยุคปัจจุบันนี้มันกากเกินไปเราต้องเอาโกคูมืดมาด้วยนะครับตัวนี้เดอะแบกเลยทีเดียวครับผม โอ้โหเปลี่ยนทั้งแผงเออแต่ก็ไม่ใช่ทั้งแผงทีเดียวแล้วกันนะครับผมแค่เอา epic ออกแค่ตัวเดียวเท่านั้นเออหมดยุคแล้วครับ epic ใส่ตัวนี้มาแทนแล้วกันโกคูมืดระดับตำนานเอาเลยครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มีคิสรุด้วยนะครับงานนี้และนี่ก็ทีมที่แข็งแกร่งกว่าเดิมถ้าเราอีโวซองจินวูไปแล้วแล้วก็ผมจะผ่านด่านนี้ไปได้อย่างง่ายดายกันเลยทีเดียวโอ้โหอุปกรณ์ไม่ครบว่ะ ผมต้องหาหินตำนานสีชมพูนี่อีกเหรอนี่และก็หินตำนานสีเหลืองอีกห้าอันแต่ไม่เป็นไรหลังนี่แลกได้ <laughs> โอเคเราแลกไปก่อนนะครับตอนนี้หลังนี่ก็ห้าอันใช่ไหมโอ้ยเราใช้หินสีเขียวเนี่ยครั้งละสามอันครับ มันเยอะจริงๆนะเนี่ยและหินสีชมพูน่ะเหรอโอ้ย มันเยอะมากเลยทีเดียวผมว่าหินสีเขียวผมไม่พอแน่เลยว่ะทุกคน หมดตูดและจังหวะนี้แหละครับซองจินวูของผม จะได้โลดแล่นไหมมาดู <laughs> ขาดสองอันโอ้ฝากจุดานอีโวครับผมขอสองชิ้นไปจุกๆ ห้าจี จะไม่เหนียวอะนะเฮ้ยเฮ้ยสองชิ้นได้อยู่พอดีครับผมขาดอยู่สองชิ้นกับแร่สีเขียวเพราะว่าแร่สีเขียวมันหาง่ายมากๆถ้ามัน drop สามชิ้นแบบรัวๆเนี่ยผมน่าจะรวยไปนานแล้วอะนะ <laughs> แต่ทุกรอบถ้าผมไม่อัดเนี่ยทำไมมันออกแค่ชิ้นเดียววะให้ตายเถอะและจังหวะนี้แหละครับซองจินวูของผมจะเกิดแล้ว อีโวดิครับรออะไรจังหวะนี้ครบทุกอุปกรณ์งานนี้แหละครับตึงแน่ๆ <laughs> กินน่ะเหรอผ่านง่ายๆแบบชิวๆเพิ่มก็ให้ครับผมตอนนี้ก็พระมหาจักรพรรดิโอ้โหดูชื่อแม่งเวอร์วังมากๆ <laughs> ตัวแบกมันก็อย่างเงี้ยชื่อมันก็จะออกเวอร์ๆนะครับและเราก็ได้มาแล้วครับผมกับซองจินวูอีโวกลายเป็นซงจินวูนะครับผมโอ้ชื่อ <laughs> แล้วก็มีอุปกรณ์ติดตัวแบบโคตรเทพด้วยกระทาโพสสุดแนวเยี่ยมไปเลยไปมันมันจับด้านไหนวะเออมันน่าจะด้านนี้แหละครับท่านผู้ชมแล้วก็มีบางตัวด้วยนะครับที่จะมีท่าโพสสุดเท่แบบนี้ แต่ตอนนี้เนี่ยก็มีแค่ไม่กี่ตัวครับน้องๆก็ยังแตกอยู่ดีเอาจริงๆนะผมก็เริ่มเรียนรู้อะไรบางอย่างที่คิดว่ามันจะผ่านได้ง่ายๆ <laughs> สุดท้ายแล้วจุดยืนตรงนี้มันไม่ตึงเลยครับผมมันต้องใช้จุดยืนอันอื่นที่ตึงกว่าเดิม <laughs> และนี่ก็คือจุดยืนมาโครที่ perfect ที่สุดของผมครับ ใช่แล้วฮะผมปิดการสั่นจอปิดความคมชัดของหน้าจอทั้งหมดและก็ผ่านไปได้แบบไวมากๆครับผมในจุดนี้เออเมื่อกี้แตกได้ไงวะ <laughs> แต่ว่ามันน่าจะแตกลูกกระจอกเดินเข้าบ้านนะครับท่านผู้ชมผมก็เลยทำการที่จะปรับเปลี่ยนใหม่ให้มันตึงกว่าเดิมหลังจากนั้นผมก็ลองปรับเปลี่ยนจุดวางดูก็รู้สึกว่ามันเริ่มจะผ่านไปได้แบบง่ายดายมากๆเพราะมุมบนนี้ มันทำให้ผมเห็นทั้งหมดที่มันอยู่รอบระนอบรอกยังไงล่ะครับเดี๋ยวมาดูว่าตึงแค่ไหนและตอนนี้ผมเริ่มจะอัดมาโครแล้วผมก็เลยทำการอัดมาโครแบบอัตโนมัติไปเรื่อยๆดูดิครับผมก็วางมุมเห็นไหมมันลงล็อกพอดีนะครับเดี๋ยวดูดีๆนะ ดูช็อตนี้นะครับผมผมจะวางเข้าไปตรงมุมแบบฟึบปั๊บปั๊บปั๊บแล้วกดมาลากปั๊บ ลากปั๊บสรุปแล้วแตกนะครับผมง่ายมากๆผมก็เลยทำการเปิด play record เลยนะครับผมมาโครตอนนี้มาโครก็เริ่มทำงานแล้ว ก็ผ่านไปได้นะแบบง่ายมากๆอ่ะผมจะลองดูนะครับผม ดูดิ ถือว่ามันจะช้านะครับผมแต่มันก็ยังผ่านได้ เพราะว่ามีตัวแนวหลัง ตึงมากๆ คือแม่งวางทั่ว map เอาจริง และหลังจากนั้นผมก็ลองวางไปเรื่อยๆครับผม เพราะข้างบนเนี้ยมันวางมาโครได้ง่ายมาก ใช่ คือมันเล็งตัวที่ตีรูปปั้นง่ายมากๆครับผมเนี่ยลากเล็งลากเล็งนะครับ ง่ายมาก และผมก็สามารถพิชิตบอสตัวนี้ และหลังจากนั้นความพยายามมาโคของผมก็ประสบความสำเร็จแล้วครับทุกคนกริสกำลังจะมาแล้วครับ <laughs> ผมก็เลยกดคลิกไปเรื่อยๆแบบนี้ และสุดท้ายมันก็แตกครับผม <laughs> โอ้โหตอนแรกว่าจะดีใจจนกระโดดโลดเต้นนะครับ แต่ว่าโอ้ผมใช้ระยะเวลาในการอ่านคลิปนี้นานมากๆ ว่าไม่รู้ว่าจะย่อยังไงให้แบบให้คุณเข้าใจอ่ะว่าผมอ่ะพยายามแค่ไหนนะครับท่านผู้ชม คุณอาจจะไม่เข้าใจนะครับ แต่ว่าบางคนที่ลงอยู่เนี่ยจนถึงเจ็ดร้อยรอบ สองร้อยรอบ สามร้อยรอบเนี่ยก็อาจจะเข้าใจดีนะครับผมกับอีลอดกิเรบทุยตัวลับตัวนี้ มันหายากแค่ไหน แต่ระดับผมเนี่ยมันยังไม่พอนะครับผม ผมรับเนี่ยมันก็ต้องมีรับใช้หนี้เข้าไปอีกนะครับผม <laughs> ไอ้เหี้ยรับตัวเดียวแม่งกว่าจะออกนะครับผมยังจะหารับใช้หนี้อีกเหรอครับพี่ โอ้โห
และนี่ก็คือการตั้ง เอ เอฟ เค แบบปังๆ ในแอป Tiny Tag เออ เราจะพูดว่า Tiny Tag Tiny Talk Tiny Tag นะครับผม และนี่คือแอปที่ทำให้เรานั้นได้กริชมาในครอบครองแบบง่ายๆ เอาละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปตั้ง เอ เอฟ เค แบบจะไม่หลุดแบบเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันดีกว่าแต่จริงๆบางทีมันอาจจะตั้งไม่ตรงจุดที่เราตั้งนะครับ ก็เข้าใจอยู่เหมือนกันอะนะ เดี๋ยวไปเลยกันเลยดีกว่าขั้นตอนนี้ให้ทำการปิดทุกอย่างที่อยู่ในเกม โหมดกราฟิกต่ำเปิดให้หมด ปิดการใช้งานเอฟเฟกต์ภาพ ปิดใช้งานตัวที่วัด damage ปิดใช้งานความสั่นไหวของภาพ ปิดใช้งานการคอยแชทของทั่วโลก โอเค ปิดแม่งหมดอะ <laughs> นี่แหละครับ คือจะทำให้เรานั้น ฟาร์มด่างไม่มีอะไรกระทบการฟาร์มของเรา เยี่ยมไปเลยครับพี่ และขั้นตอนแรกในการตั้งโปรแกรมนะครับ ก่อนอื่นนั้นเราก็ต้องกดที่รูปพวงกุญแจกันก่อน ไม่ใช่ นี่มันรูปประแจให้ตายเถอะนั่นคือการตั้งเซตตรงนี้นะครับ ให้แบบเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งคือแบบเยอะๆอ่ะ มันคือจำนวนรอบการ replay เล่นซ้ำนะครับผม จริงๆแล้วพี่ทำไมไม่กด record ข้างบนไปเลยล่ะครับ ใช่แล้วฮะ เราต้องติ๊กด้วย แต่บางทีนั้น มันก็ไม่เล่นให้เราอ่ะ เออ ผมก็เลยใส่จำนวนไปด้วยนะครับ ใช่แล้วครับ มันคือการกันเหนียว และตรงนี้คือ record นะครับ record เนี่ยเราจะกดเป็น เอฟ แปด แล้วกันนะครับ โคตรง่าย เออ ง่ายดี เอา เอาเลขอะไรที่ไม่งงและใกล้นิ้วอ่ะ และ เอฟ สิบสอง ก็คือการเล่นซ้ำนั่นเองนะครับผม ก็คือกด play อะนะครับผม ไม่ใช่เล่นซ้ำดิ เขาเรียกว่า play record นะครับผม คือเราอัดแล้วเรากด เอฟ สิบสอง ก็คือ play ซ้ำที่เราทำในในในช่วงอัดแรกอ่ะ คือเราจิ้มไปตรงไหนมันก็ทำซ้ำในช่วงนั้นนะครับผม โอเค เข้าใจง่าย ลุยดีครับ เดี๋ยวเราจะไปหาจุดยืนและการตั้ง macro แบบตึงเปี้ยกันดีกว่า ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องปล่อยบ้านแตกไปก่อนหนึ่งครั้ง ถ้าใครที่ไม่รู้จุด replay และกด play นะ ก็คือผมเอา magic มาแปะที่หน้าจอไว้แบบนี้นะครับ ก็ทำให้เรานานไม่ต้องรอบ้านแตกและเริ่มได้เลย <laughs> พอเรารู้จุดแล้วก็ทำการ replay ได้เลยนะครับผม ตึงเปี้ยแน่นอน เมื่อกดสองจุดแล้ว เอ้ย อย่าลืมทำการ record นะครับ เอฟ แปด ที่เรากดไว้ เอฟ แปด นะครับผม กดไปแล้วก็ทำการ replay เล่นซ้ำได้เลย และก็วางตัวเงินไปแบบนี้ ยาวๆ ต้องกดซ้ำๆนะครับ บางทีมัน bug ไม่ติดนะฮะ บางทีโปรแกรมมันก็เออเออ <laughs> ทำไงให้มันเสถียรฟะ ให้ตายเถอะ เมื่อวางตัวเงินนะครับ ปุ่มที่หกเรียบร้อยแล้วครบสามตัวนะครับ แต่เราก็ทำการจิ้มไปก่อนนะ เดี๋ยวโปรแกรมบางทีมันก็เออนะครับผม <laughs> เขาเรียกว่ากันเหนียวไว้ก่อน เออ เออ บ่อยมาก และหลังจากนั้นเราก็ทำการสแปมจูงจินวู เอ้ย จูจินวู จุ้ย จินจงวู ซองจินวู เออ ถูกแล้ว และหลังจากนั้นนะครับ ก็สแปมให้ครบทั้งสามตัวนะ เราจะได้ ปั๊มง่ายๆ เออ ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอัปเกรดแบบง่ายๆนะครับผม อ้าว ปั๊มไป และจังหวะนี้ต้องครบสามตัวจริงๆนะครับ แล้วก็เบิ้ลๆไปก่อนนะ เบิ้ลๆ <laughs> ถ้าไม่ครบก็เบิ้ลๆไปก่อนตอนนี้ หลังจากที่ครบแล้วนะครับ ให้ทำการที่จะกด F ขึ้นมานะครับ ปุ่มนี้นั่นเองนะฮะ แต่เรากดทางลัดโดยการ F แล้วกด T ในการอัปเกรดไปเลยครับ เรียงไปอย่างนี้ แล้วก็ double click หน้าจอในการอัพกด T ไปเรื่อยแบบนี้ ปุ๊บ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  เรียงกันไปนะครับ แป๊บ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 ไปอย่างนี้นะครับผม เราก็ทำการลากเมาส์แล้วก็จิ้มตัว T อัปเกรดไปให้ครบทุกตัวนะครับ เรียงไปแบบนี้เรื่อยๆ จนกว่าจะครบ wave ที่สิบสี่นั่นเองนะครับ พอ wave ที่สิบสี่ปุ๊บ เราก็แค่กด F เพื่อเอาหน้าต่างตรงนี้ออกไป ตรึง พอเรากด F ออกไปแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มทำการสแปมวางตรงรูปปั้น โดยการลากเมาส์จากข้างบนลงข้างล่างแบบนี้ ปึ๊บไปเรื่อยๆนะครับ กลัว macro มันเอ๋อจริงๆแล้วเราต้อง double click แบบรัวๆไปด้วยนะครับ ตึ๊บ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 แล้วก็วาง ตึ๊บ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 แล้วก็วาง บางทีที่ผมวางลมอย่างนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับ บางทีมันไม่วางแล้วก็มาวางฝั่งนี้แทน <laughs> แล้วต้องแบ่งสองฝั่งแบบใกล้ชิด แล้วก็วางลากไป ตึ๊บตึ๊บตึ๊บแล้วเรากดจากข้างบนลงข้างล่าง ตึ๊บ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 แบบนี้นะครับ ตึ๊บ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 เราจะสแปมทุกตัวนะครับ เพราะว่าตัว damage เราจะวางแค่สามตัวเท่านั้นที่มันอยู่ตรงกลาง แล้วจะเน้นถลุมรอบนอกให้หมดเลยนะครับ ทุกตัวที่เรามี ตึ๊บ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 ใช่แล้วครับ นอกนั้นก็ ตัวที่มันวางได้เยอะๆเอามาให้หมด <laughs> และตัวเงินตัวเดียวนอกนั้นคือกิกกี้อะไรก็ได้อะเออเอามาตีรูปปั้นแบบถลุงอะแล้วก็วางครับให้หมดเลย เราก็ทำการวางวนไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ กลัวบางทีมันเอ๋อมันวางไม่ตรง แล้วก็วางไปก่อนนะครับผมแบบนี้เลย และบางคนก็จะบอกว่าพี่ทำไมไม่มาโคขายตัวเงินนะครับ ก็ตัวเงินบางทีมันก็อยู่ข้างล่างหรือข้างบนนะครับผม มันไม่ตรงสักทีแบบนี้บางทีขาย damage ไปด้วย บ้านเราก็จะแตกสิครับ กว่ารูปปั้นจะแตกมันก็เดินมาเกือบตรงกลางแล้วล่ะครับแต่เราเผื่อเวลาไว้ประมาณสิบนาทีหรือเก้านาทีก็กำลังดีนะครับเพราะบางทีนั้นรูปปั้นมันก็อืดอืดบางทีมาโคมันก็วางตัวตีรูปปั้นแค่ตัวเดียวจึงทำให้เรานั้นว้าวุ่นกันเลยทีเดียวตีนานมากๆโอ้กว่าจะผ่านนะครับทุกคน และช่วงเวลานะครับที่เราจะกำลังตีบอสตายนะครับผมมันก็ใช้เวลานานมากๆทำให้เรานั้น ตอนนี้ปาไปถึงแปดนาทีแล้วแต่เราเผื่อเวลาไว้สิบสองนาทีนะครับสิบสองนาทีประมาณ สามวิกำลังดีนะครับเพราะว่าระยะเวลาการเดินของบอสเนี่ยประมาณสิบสองนาทีถึงปลายบ้านเลยนะครับบางทีเราแพ้นะฮะมันจะได้กด replay พอดิบพอดียังไงล่ะครับเออใช่เราจะได้ replay มาเป๊ะๆบางทีเราก็แพ้เพราะวางตีรูปปั้นไม่แตกนั่นเองนะฮะเดินหลุดระยะของ damage แต่เอาแบบชัวร์ๆก็ประมาณสิบสองนาทีสิบวินาทีก็จะประมาณนั้นนะครับผมแต่ผมนั้น เล่นประมาณเก้านาทีนะครับก็กำลังโอเคแต่ถ้าใครมี damage buff ดีๆตีไกลๆนะครับผมวางระนอบรอกหมด ก็จะผ่านได้แบบง่ายดายกันเลยทีเดียวก็แล้วแต่คุณนะครับผมว่าคุณน่ะมีตัวตึงหรือเปล่า แต่ผมน่าโคตรกี้เลยให้ตายเถอะแต่ก็เล่นประมาณนี้นะครับก็ผ่านได้อยู่เอาจริงและจังหวะนี้ก็ play record ไปได้เลยครับแบบชิวๆก็ขอให้คุณโชคดีนะครับ ขอให้แตกขอให้ได้ขอให้โดน <laughs>
เกชอปร้านของกับผมเองนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นร้านที่สุ่มตัวละคร Toilet Tower Defense และ Skibidi Toilet Tower Defense ที่เป็นกองใหม่ล่าสัตว์กันเลยทีเดียว
เอ้าหมดไปแล้วเหรอเนี่ยแม่งก็ตึง
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปเติมก่อน <laughs> เฮ้ยบอกคำเดียวว่ามีตัวละครตึงๆที่คัดมาเป็นพิเศษที่อยู่ในนี้แน่นอนแทบจะไม่มีตัวละครกิกกี้เลยก็ว่าได้นะครับก็มีตัวละครอีเวนต์ตัวละคร cosmic godly และ mythic แบบพิเศษวิธีรับของรางวัลก็เข้าที่ติดต่อรับของตรงนี้เลยครับแล้วก็แชทส่วนตัวทิ้งไว้เลยหรือจะคอมเมนต์ทิ้งไว้ก็ได้นะครับผม